เคค่ะ
ทำไมมันดูน่ากลัวยังไงไม่รู้
ไม่น่ากลัวค่ะแม่
อ่ะเซฟเริ่มแบบมีอะไรน่ากลัวอีกอ่ะเธอไม่มี
โอเคค่ะ เริ่มเลยนะคะสามสองหนึ่ง
ไม่มีไง
5 4 3 2ไปจ้า
ค่ะ กับวันนี้ค่ะเพลงโชว์เพลงด้วยหัวใจค่ะเป็นยังไงบ้างคะพี่แก้ว
ค่ะ เป็นเกียรติค่ะ แล้วก็ดีใจมากครั้งนี้ได้ร้องกับพี่เบนนะคะ
อืม
คือแก้มต้องบอกก่อนว่าแก้มมีโอกาสได้ร้องเพลงนี้เมื่อตอน 17 ปีที่แล้วครั้งแรก คือแก้มเพิ่งจบ The Star เลย แล้วก็เพลงนี้เป็นครั้งแรกที่ร้องตอนปีนั้นเพราะฉะนั้นเราได้มีโอกาสร้องอีกครั้งหนึ่งเป็นเกียรติของเรามากๆที่ทาง
อืม อืม อืม
Nine Entertain แบบนึกถึงเราค่ะ
กับการที่ร้องคู่กับพี่เบนล่ะคะช่วยยังไงกันบ้าง
สุดๆ พี่เบนช่วยทุกอย่างเลยตั้งแต่วันไปซ้อม แล้วก็ช่วยกันดูว่าคีย์ประมาณนี้
ค่ะ
เพราะว่าเป็นคีย์ผู้หญิงผู้ชาย
ค่ะ
ก็เลยจะต้องแบบว่าไปด้วยกัน แล้วเราก็ไปด้วยกันอย่างสวยงาม
อืม ค่ะซึ่งวันนี้เองแฟนๆก็ประทับใจกับเสียงร้องมากปรบมือดังมากเลย
ขอบคุณมากค่ะ ใช่ๆดีใจมากค่ะดีใจมาก
ค่ะ มีอะไรอยากจะขอบคุณแฟนๆไหมคะที่ support
ขอบคุณมากๆค่ะที่แบบส่งกำลังใจนะคะ แล้วก็รวมไปถึงขอบคุณ Nine Entertain นะคะที่ ให้เกียรติเราอีกครั้งหนึ่งในการได้มาร้องเพลงนี้นะคะ ด้วยหัวใจที่ ฟังกันมาทุกๆเวอร์ชันทุกเวอร์ชันแบบดีงามมากๆ แล้ววันนี้เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ มันสำหรับเรานะ เราร้องไปแล้วเราก็รู้สึก มันทรงพลังแล้วมันให้กำลังใจสำหรับทุกคนที่ทำงานอยู่ในวงการบันเทิงค่ะ
ค่ะ
ขอเรื่องเพลงนางก่อนนะแป๊บนึงนะ
แล้วเพลงล่ะคะซิงเกิลเราพูดให้ทุกคนได้ฟังกันเลย
เพลงนะคะซิงเกิล
อุ๊ยขาย
เพลงเพราะ
อ๋อเห็นปะล่ะ
ของ
เออขายของได้ที่นี้
เห็นปะล่ะเห็นปะล่ะคนนี้เขา
อุ๊ยดีใจจังเลยอะชื่อเพลงแชร์นะคะทุกคนค่ะก็เป็นเพลงที่ตั้งใจทำมาจริงๆเพลงนี้แต่งตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะน้องโดมจารุวัฒน์
เออ
ค่ะ
กับน้องเบนร่วมกันแต่งค่ะแล้วก็ คือออกมาเป็นเพลงที่แบบว่าอยากจะบอกในอีกมุมหนึ่งของเราที่ ถ้าเราแบบช่วงเวลาที่ผ่านมาตลอดเวลาอะไรเงี้ยเราแบบว่าเราต้องใช้ชีวิตคนเดียวเราต้องนู่นนี่นั่นมาด้วยคนเดียวสุดท้ายแล้วเราก็จะผ่านมันไปได้แล้วเราก็แค่ติดแค่ว่า ถ้ามีคนที่ดีเข้ามาก็ดีนะ ในเพลงมันก็เลยแบบว่าถ้าเราได้แชร์กับ
แชร์เรื่องราว
อะไรอย่างงี้ค่ะ
อ่าฮะ
ก็เป็นเพลงของคนโสด
อ่าฮะมันยังร้องยากอยู่ไหมครับเพลงนี้
ร้องยากอะไรมันก็เป็นเรา
เออเป็นคนโสดไงปกติอาจจะมีแฟน
คนโสดแล้วร้องยากไหม
อะไรอย่างเงี้ยแม่เจตนาอย่างนั้น
อ๋อ จินตนาก็ยังเป็นคนโสดอยู่ค่ะ
ก็ลองง่ายเลยทีนี้
ก็ร้องอ๋อชีวิตฉันค่ะ ชีวิตดิฉัน
อืม
โป๊อะไรแม่
ไปแล้วแม่วะ
ยังไม่มีค่ะ ถ้ามีก็บอกอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
มีคนมาจีบไหมมีคนมาจีบไหมเธอ
มันก็ต้องมีบ้าง
เออนี่แหละนี่แหละ
สายฝอไหมสายฝอไหมฝอไหม
ไม่บอกหรอกค่ะ
เออ
แสดงว่าฝอ
สมัยนี้
เอ้า
ก็บอกว่าไม่บอกไม่บอกคือตอบแล้ว
อะไร เราอย่าเพิ่งไปปิดประตูว่าเป็นประเทศหรือว่าคนไทยหรืออะไรยังไงเราต้องดูก่อนเข้ามาแต่ละคนเราต้องคิดดีๆสงสารเขาหรือยังอะไรยังไง
ตอนนี้แบบ speak English very well ไหมคะ
พูดได้ภาษาไทยชัดสุดเลย
เออ
ภาษาอังกฤษต้องคุยกับหลานไง
โอป้าหรือเปล่าที่เราใฝ่ฝัน
อะไรนะ
โอป้าหรือเปล่าที่เราใฝ่ฝัน
ไม่เราไม่ได้เราแค่ชื่นชมซีรีส์แต่เราอยากเป็นเกิร์ลกรุ๊ปค่ะ เราไม่ได้ใฝ่ฝันเกาหลีนี่คือขอให้เราแค่ได้แบบชื่นชมผลงาน เรารู้ว่าเราไม่เหมาะ
ไอ้แก้ขอย้อนกลับไปตรงเพลงหน่อยเราเอาประสบการณ์ส่วนตัวมาใส่ในเพลงด้วยไหม
อ๋ออันนั้นชีวิตแก้มเลย คือโดมจารุวัฒน์เขาแต่งเพลงนี้เพราะว่าคุยกันว่าพี่แก้มถึงเวลาแล้วที่จะต้องพูดคุยในมุมนี้คือเราเป็นคนโสดมาตลอดเราต้องเป็นผู้นำความโสดให้คนอื่น มันดูช้ำไหม น้องเพลงต่อไปชื่อช้ำดีไหม ก็เลยเป็นเพลงนี้ขึ้นมาใช่ค่ะแชร์
เปิดร้านอาหารแกงใต้ค่ะ
ใช่พี่ อุ้ยพี่แจ็คน่ารักเนาะ
มี voucher
เปิดร้านอาหารนะคะแต่ว่าเป็นเหนือใต้
อ๋อเหรอ
ลำร้อยค่ะ
ลำลอยอ๋อ
ใช่คุณแม่ของคุณแม่กับพี่สาวอีกคนนึงเปิดด้วยกันแล้วเราก็ support ยังเป็นใน ออนไลน์อยู่ค่ะก็ไปเปิดได้ใช่ Delivery สั่งได้นะคะเข้าไปในลำลอยนะคะใน Instagram ค่ะ วันนี้ปิดออเดอร์แล้วนะคะยังไงรีบๆนะคะ
มี voucher ไหมลูก voucher
ขายของ แม่มันไม่แพงเลย
ยอมยอม
หมูฮ้องอร่อย น้ำเงี้ยวก็อร่อยแกงไตปลาก็อร่อยน้ำยาปลาก็อร่อยหุ้ยหิวข้าวอ่ะ กินข้าวยังทุกคน
ทำไมน้ำเงี้ยวไปโผล่ในร้านอาหารใต้อ่ะ
เอ้า
ลำลอยไงหนู
เอ้า
เขาคอมไบกัน
ปิดหรือยังครับ
ไม่ฟังแล้วหนึ่งนะ
โอ้
ชื่อละ
ฟังน้องตั้งใจอยู่นะ
แก มชื่อร้านอะไรเนี่ยจะกดมาเลี้ยงนักข่าว
ลำรอยลำรอย
กดมาเลี้ยงนักข่าว เอาปิดแล้วเหรอปิดยัง
ยังไม่เป็น
มี
เธอให้แม่ฉันมีกำลังใจไม่พี่ฝนคือออนไลน์
ที่ไหนที่ไหน
เดี๋ยวไปฟัง
รอก่อนเดี๋ยวค่อยๆได้ไหม
ไม่ตอนนี้เปิดออเดอร์อยู่ไหม
ตอนนี้มีงบเท่านี้ทำเท่านี้
อ๋อ
แต่ว่าอนาคตเนาะจะได้เปิดเป็นร้าน
ใช่ใช่ใช่
แม่รับโทรศัพท์ใช่ไหม
ไม่ส่ง DM
เครียดเลยกู
อืม
จริงๆหายากเพราะอะไร
อะไรนะจ๊ะ
ที่แบบสั่งหายากคืออะไร
ยากไม่ยากสั่งไม่ยากทุกคนกดเข้าไปเร็วเข้าไปในลำหน่อยเดี๋ยวนี้ถ้าภาษาอังกฤษ RUMLOI เร็วถูกไหมวะถูกเนาะใช่ค่ะ
โอเค
ล่าสุดไป support คุณตั้มมายังคะ
คุณตั้มมา
อ่ะเล่าหน่อยน้องชายเราเป็นยังไงบ้าง
เชื่อไหมว่าตกใจมากตอนแรกคือทุกคนน่ะ เรามารู้วันที่เป็นข่าวแล้วเพราะว่าเกิดเรื่องตอนกลางคืน
อืม
เราก็ไม่รู้เรื่องเราจนเห็นข่าวเราก็แบบรีบโทรไปหาผู้จัดการน้องว่าเฮ้ยยังไงเล่าให้ฟังเขาก็ช็อกอยู่อ่ะเราก็เลยแบบว่าโอเคถ้างั้นเดี๋ยวพี่ถามก่อนว่าไปได้ไหมถ้าไปได้เดี๋ยวจะไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่ามาได้เพราะว่าน้องยังรู้เรื่องเพิ่งออกจากห้องผ่าตัดอ่ะก็ไปก็แบบ
อะฮะ
ไม่คิดอะคือ เราไม่นึกว่าน้องจะเจอน้องในแบบนี้เพราะว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วใช่ไหมคะแต่เราไม่คิดว่าตั้มจะเจอหนักขนาดนี้สำหรับเราเนาะเราไปเห็นแล้วเราแบบ
จะหนักขนาด
ใจหายแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขายังพูดคุยได้แล้วตอนนี้อาการก็ดีขึ้นค่ะก็
อะฮะบาดแผล
บาดแผลก็
จะหนักขนาดไหน
ตอนนี้คุณหมอจัดการให้เรียบร้อยค่ะน้องดีขึ้นเรื่อยๆค่ะทุกคนไม่เดี๋ยวหายไวแน่นอนเพราะว่ากำลังใจดีมากๆ
อือฮึ
สิ่งที่สื่อสารเขาค่ะครั้งแรกคำแรกคืออะไรที่บอก
พี่แก้มเขาไม่เขาทักเราก่อนแล้วเราก็ร้องไห้อยู่
<chuckles>
คือแบบเราแบบไม่
สงสารเนาะ
เราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไงอะเราว่าทุกคนช็อกหมดอะว่าเฮ้ย ยังเหมือนเพิ่งเห็นว่าเขาเพิ่งโพสต์อะไรอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ววันก่อนเพิ่งไปร้องไปออกรายการเขาอยู่เลยก็คือถ่ายรายการเสร็จแล้วน้องก็กลับวันนั้นแล้วก็คือเกิดอุบัติเหตุเลยเราเลยแบบ
อะฮะ
มันนี่แหละคือแก้มว่าอุบัติเหตุอะมันเกิดได้เพราะฉะนั้นเราต้อง ทุกคนก็ต้อง มีสติแล้วเราก็ระวังอะแล้วอะไรที่เรา
อืม
save ตัวเองได้เราต้อง save ตัวเองอะอย่างตั้มเราก็แบบ
อะฮะ
เราเข้าใจน้องแต่น้องก็แบบว่าเราอยากให้แบบดูแลตัวเองเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะแต่ตั้มกับผู้จัดการได้เล่าให้ฟังไหมว่าเออมันเกิด
เหตุการณ์อะไร
เหตุการณ์ตอนนั้นมันเป็นยังไงอะไรแบบคร่าวๆ
คือเราคร่าวๆเลยนะคะคือแก้มไม่ได้ลง detail อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นประมาณว่าคือตั้มกลับจากทำงานแล้ววันนั้นน่ะคือน้องอะ ด้วยความที่น้องอะไม่อยาก กลับถึงดึกเขาก็เลย ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านแล้วใกล้ถึงบ้านแล้วไม่ไกลมากเงี้ยก็คือเหมือนกับว่าก็ อันนี้ไม่กล้าพูด detail มากเพราะว่าเดี๋ยวเราพูดผิดพูดถูกแต่ก็คือชนกันตรงแถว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 ๆบ้านใช่ก็คือใกล้ถึงบ้านแล้ว
เขาขับเองเหรอคะหรือว่าซ้อน
ใช่ขับเองใช่
เขาได้เล่าไหมครับว่าขับเร็วแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เล่า detail ตรงนั้นโอ้โฮเล่าไงอะเนี่ยอื้อฮือ
การเล่าใช่ไหม
แค่นั้นให้พักฟื้นเถอะคือเราไปเราก็แค่ไปให้กำลังใจอะเราก็อยากให้เขาหายไวๆคือมันเกิดขึ้นแล้วเนาะไม่มีใครอยากให้เกิดก็อยากให้เขา
อืม
แต่เห็น
หายไว
แต่ใน
ว่าเขาก็อยากตามหาว่าหลัก
เออ
ๆใช่
ฐาน
ใคร
แต่
ว่าตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น
คือคน
เหมือนตอนนี้จะได้วิดีโอมาแล้วนะคะแต่ว่าไม่แน่ใจว่ายังไงต่อค่ะต้องตามต่อ
อะไรอย่าง คิดว่าต้องพักรักษาตัวนานแค่ไหน
ไม่ อันนี้ต้องอยู่ที่คุณหมอเลยแต่ที่แก้มทราบวันล่าสุดคุยกันเมื่อคืน
ที่
อืม
ก็น้องดีขึ้นเยอะนะคะคือเขาแบบ โชคดีมากคือไม่กระทบตรงอื่นเลยมีแค่เนี่ยจมูกหักแล้วก็ปากก็คือต้องเย็บเพราะว่าฉีกตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้เลยแล้วก็เขาก็ยังต้องมียาอยู่อะค่ะหมายถึงว่าคุณหมอให้ยาชาให้นู่นนี่นั่นอยู่ก็เลยยังสะลึมสะลือนิดหน่อยแต่ว่าค่อยๆดีขึ้นพักฟื้นแล้วเดี๋ยวก็จะไปพักห้องปกติเพราะตอนนี้ยังอยู่ห้อง
จมูก
ICU อยู่